สนับสนุนโดย Ford Focus Sport Plus ใหม่ เครื่องยนต์ Duratec 2.0 AJ DVD พระเอกตัวจริง โรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของกระแสละครดังที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ที่ล่าสุดเป็นเหตุให้แฟนๆละครที่อินจัดถึงขั้นเลียนแบบตาม หนึ่งในนักแสดงอย่างสาวไอซ์อภิษฎาจะมีความเห็นว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
กลายเป็นเรื่องจนได้ค่ะ เมื่อละครดอกส้มสีทองแรงจะมีเด็กลอกเลียนแบบ เอาคำพูดออกมาด่าว่าแม่จนแม่เสียใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าสาวไอซ์อภิษฎาอีกตัวละครเด่นในเรื่องจะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆมันยังมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขามองแล้วแบบเออทำไมเลยาทำไม่น่ารักเลย อันนี้ที่อาได้ยินมานะคะเป็นต่างมุมมองของคนนะคะที่บางคนเขาก็มองแล้วก็รู้ว่าโอเค ตัวเลยาเป็นตัวไม่ดี ซึ่งคนดูน่าจะดูแล้วนำไปคิดได้
ถึงสาวบีน้ำทิพย์จะโดนกระแสข่าวพูดถึงเรื่องอดีตคนเคยรักอย่างหนุ่มเคลลี่ธนภัทรว่ายกรถให้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันว่าสามารถซื้อได้เองไม่คิดจะเอาของใครแถมยังย้ำชัดว่าถึงจะโดนกระแสข่าวเรื่องความรักยังไงก็ไม่เคยเข็ด เพราะความรักเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
พูดตรงๆนะคะไม่ว่าบีจะคบกับใครก็แล้วแต่บีไม่เคยหวังผลของเขาไม่เคยหวังเงิน ไม่เคยหวังอะไร สิ่งอะไรที่เราอยากได้เก็บตังค์ซื้อเองค่ะ โสดค่ะโสดอนาคตเรื่องไม่แน่นอนค่ะตอบไม่ได้
มีข่าวต้องออกมาเคลียร์กันอีกแล้วค่ะสำหรับหนุ่มกันกันตถาวร ที่ล่าสุดก็มีข่าวลือว่าไปเซ้งกิจการร้านอาหารของสาวจักรจันทร์อคัมศิริ งานนี้เจ้าตัวออกมายืนยันว่าเซ้งแค่พื้นที่เท่านั้นค่ะ
Monkey Surf นะครับก็เปิดอยู่ที่ลาวิลล่าอารีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นร้านอิมิพิมันของจักรจันทร์เขาคือตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดที่นั่นแล้ว มันมีปัญหาน้ำรั่วแล้วก็หลาย ๆ อย่างเดี๋ยวจะเปิด Digital Gateway ชั้น 3
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ